สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวนะฮะงานติดตั้งนะครับ ไฟท้ายนะครับผมเป็นไฟท้ายแต่งนะฮะสำหรับตัว All New Fortuner นะครับผมตัวนี้เป็นทรงแรมเอ่อทรง Lexus Style นะครับผมมาพร้อมกับตัวไฟหรี่นะฮะและก็เบรกในตัวเดียวนะครับผมตัวอ่าเครื่องหมายลูกศรนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกในตัวเดียวกันนะครับผมสวยงามมากนะฮะส่วนด้านข้างจะมีไฟหรี่ตรงนี้นะฮะสามเม็ดนะครับผม ตัวที่เห็นอยู่สีขาวจะเป็นไฟถอยนะฮะแบบ แอล อี ดี เป็นเกล็ดเลยนะฮะสวยงามมากนะฮะไฟเลี้ยวนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแบบ อ่า แบบวิ่งนะครับผมตัวนี้จะบอกอาทิศทางการเลี้ยวของตัว รถที่จะเลี้ยวไปนะครับ สวยงามนะฮะดูหรูหรามากๆเลยนะฮะ ท่านใดสนใจติดตั้งนะครับ ไฟท้ายทรง Lexus แบบนี้นะฮะติดต่อมาได้ที่ LK Auto ได้เลยนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะฮะเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะสนใจติดตั้งติดต่อได้ที่ LK Auto ได้เลยนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ